มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวมาทำบุญทอดกฐินจู่ๆรถพุ่งขึ้นโบสถ์คนแห่ส่องเลขทะเบียนรถ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่ามีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าสามเมืองพลได้โพสต์ภาพรถเก๋งมิตซูบิชิคันหนึ่ง ซึ่งปีนขึ้นไปอยู่บนบันไดโบสถ์นะคะ ที่วัดศรีเมืองพล ตำบลโจดหนองแก อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นค่ะ พร้อมทั้งระบุข้อความว่ามาทำบุญทอดกฐินพนะ ขับรถขึ้นโบสถ์ไปเลย แบบนี้ก็มี เหตุณวันนี้ที่วัดศรีเมืองพลสดๆร้อนๆ และเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ต่างก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น และก็สอบถามว่าเรื่องจริงไหมหรือว่าทำคอนเทนต์ และสาเหตุเกิดจากอะไร โดยผู้โพสต์เข้ามาตอบว่าเป็นเหตุการณ์จริง เพราะว่าเขาเกียร์ถอยค้างเอาไว้ คนขับตกใจเหยียบคันเร่ง ทำให้ปีนขึ้นบันไดโบสถ์แบบในภาพที่โพสต์ออกไป โดยเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนปลอดภัย นอกจากนี้ยังมีคนเข้ามาสอบถามเลขทะเบียนรถเก๋งคันดังกล่าวนะคะ พร้อมบอกว่าน่าจะนำไปเสี่ยงโชคงวดนี้ โดยทางผู้โพสต์เองยังได้มาบอกเลขทะเบียนรถเก๋งด้วยว่า หนึ่งสี่สองสี่ งวดนี้เด้อพี่น้อง ทางนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ